เทศศาสตร์ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพขึ้นมาเป็นผู้กล่าวต้อนรับและกล่าวเปิดงานสัมมนาในครั้งนี้นะคะ ขอเรียนเชิญดร.พีรยาหาญพงษ์พันธ์ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยค่ะ
ท่านผู้บริหารมหาวิทยาลัยนะคะ อาจารย์นักศึกษาแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันในนามของมหาวิทยาลัยกรุงเทพขอต้อนรับผู้มีเกียรติทุกท่านที่จะมาร่วมงานสัมมนาในครั้งนี้ และเป็นอีกครั้งที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพได้ร่วมกับนิตยสาร BrandAge Essential จัดกิจกรรมดีๆเพื่อให้ความรู้เชิงวิชาการ แล้วก็กรณีศึกษาสำหรับผู้ที่สนใจทุกท่าน สำหรับชื่อหัวข้อนะคะในการจัดเสวนาในวันนี้ Creative Convergence การสื่อสารแบบเลื่อนไหลไร้รอยต่อค่ะต้องยอมรับตรงๆว่าพอเห็นชื่อคำแปลเป็นภาษาไทยแล้วนึกถึงเครื่องนอนโตโต้ <laughs> ถอดเต็มผืนตื่นเต็มตื่น <laughs> นะคะยังไงก็ตามเราคุยกันอยู่เหมือนกันว่า Creative Convergence แปลว่า นะคะกับกลุ่มของท่านวิทยากรผู้ให้เกียรติมาในวันนี้นะคะ ความหมายของ Creative Convergence เองเนี่ยมันมีมิตินะที่ค่อนข้างเยอะแยะมากมาย นะเพื่อที่จะรองรับนะคะแล้วก็ก้าวทันกับการเปลี่ยนแปลงนะพฤติกรรมของผู้บริโภคทุกวันนี้แล้วก็รวมถึงภูมิทัศน์ของสื่อนะหรือที่เรารู้จักกันในนามของ Media Landscape นะคะที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วคำถามคือมุมมองของการเชื่อมต่อนะคะ ไม่เฉพาะในเรื่องของสื่อออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์นะคะคุณค่าที่แท้จริงเนี่ยอยู่ในเรื่องของสาระของคอนเทนต์นะคะและก็วิธีการนำเสนอหรือ approach นะคะซึ่งดิฉันเชื่อว่าท่านวิทยากรทั้ง3ท่านในวันนี้เนี่ยนะจะให้องค์ความรู้ที่เป็นประโยชน์ แล้วก็เป็นองค์ความรู้ใหม่นะคะสำหรับพวกเราทุกคนนะที่จริงๆแล้วดิฉันก็เชื่อว่าท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเองเนี่ยมีประสบการณ์นะคะกับการเปลี่ยนแปลงทั้งในแง่ของผู้บริโภคและการใช้สื่อนะคะอยู่แล้วนะเวทีในลักษณะแบบนี้เนี่ยเป็นเวทีที่เราเรียกว่า Creative Dialogue นะเราอยากจะให้มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์การพูดคุยกันนะ ข้อดีของวิชาชีพของฉันเองนะที่ผ่านมาก็คือได้มีโอกาสได้นั่งฟังกูรูผู้รู้ที่มีความแตกต่างทางด้านศาสตร์นะฮะวิชาการและก็วิชาชีพในหลากหลายด้าน ข้อดีตรงนั้นเนี่ยมันทำให้องค์ความรู้ที่เรานำกลับมาปฏิบัติแล้วก็ใช้กับคนรอบข้างนะคะจะเป็นประโยชน์และมีมิติที่แหลมคม แล้วก็มีความลึกซึ้งนะคะเพราะฉะนั้นในวันนี้เชื่อว่านะ คงไม่ใช่ประเด็นเรื่องของเทคโนโลยีออนไลน์ออฟไลน์อย่างเดียวนะคะสาระสำคัญคือคุยกับคุณโอลิเวอร์นะคะเดี๋ยวท่านวิทยากรท่านแรกเนี่ยเหมือนกันว่าในมุมมองของ Creative Convergence นั้นเนี่ยนะ จะมีมิติของ 5S นะคะเดี๋ยวคงจะได้เฉลยกันว่า 5S มีอะไรบ้าง แต่หนึ่งในนั้นเนี่ยที่เป็น input ที่สำคัญก็คือ S ของ stakeholder นะคะซึ่ง stakeholder เองเนี่ยเราไม่ได้พูดถึงแค่ consumer หรือ customer มันมี stakeholder ที่เป็นกำลังสำคัญคือ stakeholder ภายใน หรือ internal stakeholder ที่เป็นกลุ่มที่จะสร้างภูมิคุ้มกันให้แนวคิดของ Creative Convergence มี value ที่ perform ได้มากขึ้นนะคะ มีประเด็นหนึ่งที่อยากจะฝากเอาไว้ แล้วก็เป็นแนวคิดนะคะแล้วก็เปิดประเด็นของการเสวนาในวันนี้นะคะ มีคนพูดเรื่องของ creative หรือ creativity เรื่องของ innovation เรื่องของ value creation เรื่องของ business value นะคะภายใต้แนวคิดที่คิดว่าน่าจะเป็น core value ที่สำคัญในวันนี้นะคะ Imagination is the ability to see what is there. Creativity is apply imagination. Exploring is being open to and experimenting with the new ideas. And innovation is putting good ideas together and make it work and make it perform นะคะเชื่อว่าในวันนี้ value ที่จะได้นะสิ่งที่สำคัญที่สุดทำอย่างไร ให้ไอเดียที่เกิดขึ้นจากการหลอมรวมนะน่าจะเป็นศัพท์ที่เราคุ้นชินกัน จริงๆ แปลเป็นไทยก็ไม่ค่อยอยากใช้คำว่าหลอมรวมเท่าไหร่นะคะ คาดว่าวันนี้อาจจะได้ศัพท์ใหม่ ที่ไปต่อยอดกันนะคะ value ในวันนี้สำคัญที่สุดคือ value ที่มัน performs value ที่มัน action นะคะทำจริงได้ แล้วท้ายที่สุดสังคมได้ประโยชน์นะคะ ดิฉันคาดหวังว่านะคะวันนี้น่าจะเป็นเวทีที่พวกเราได้พูดคุยกันได้มากขึ้นต่อยอดไอเดียได้มากขึ้นนะคะขอขอบคุณท่านวิทยากรทุกท่านที่ให้เกียรติสละเวลาอันมีค่านะคะที่มาถ่ายทอดความรู้แล้วก็ประสบการณ์ในวันนี้นะคะวันนี้ได้เวลาสมควรนะคะดิฉันขออนุญาตเปิดงานสัมมนาครั้งนี้และขออวยพรให้การจัดงานนะสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ทุกประการขอบคุณค่ะ